มาเล่นหนังหอแต๋วแตกได้ยังไง
ฉันเข้ามาเพราะความสวย
ตัดตรงนี้ทิ้ง ตรงนี้ตัดทิ้งไอ้ความสวยเนี่ยเราต้องให้คนอื่นเขาชมอาจารย์ใครมานั่งส่องกระจกว่าฉันสวยว่ะ
ฉัน
หรอแล้วทำไมเวลาอาจารย์ถามไม่ต้องถามจี้ใจดำเขาถามให้เป็นประเด็นถามให้เขาเกลียดขี้หน้าถามให้เขาแบบว่าอยากกระโดดถีบอาจารย์เนี้ย
ไม่มีคิดไปเองทั้งนั้น
มี เยอะหลายคนอ่ะ
ไหน คำถามไหนว่ามา
อย่างหนูไปนะอาจารย์ถามว่าเธอไปขาย cactus หลอกคนนู้นคนนี้มันจริงหรือเปล่าแต่หลายๆคนนะเขาหมั่นไส้อาจารย์อาจารย์นี่รู้ไหมว่าอาจารย์มีคนจองกฐินอาจารย์เยอะเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
ใช่อย่าพลาดมันนะ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นกฐินแบบมีตังทอดละกันอย่าสามัคคีรวมกันมานะคะ
<laughs> เรื่องก็คือภาคล่าสุดเนี่ยหอแต๋วแตกแขกสมยศเนี่ย
สนุกมากใช่ไหม
ปิดตัว
ทำไมอ่ะ
อาจารย์แล้ว
อ๋อกูรู้เขาเพราะเขาให้บทอาจารย์ตายไปแล้ว
ตาย SUZUKI Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ดูคลิปอะไรอาจารย์
คลิปโบ
คิดว่าอยู่บ้านเหรอเนี่ย
อ้าวใช่สิทำไมอ่ะฉันก็มาหาโก๊ะตี๋ฉันก็ต้องมีความรู้สึกว่าฉันอยู่บ้าน กูตาย
เข้ารายการแล้ว
เอาเข้ารายการแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา วันนี้เนี่ยเดียนเองก็จะนำพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมาพบกับเป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อยแล้วก็ทำการแสดงได้นิดหน่อยเดี๋ยวนี้เขาก็มีงานมีเป็นเจ้าของรายการเป็นพิธีกร เยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นคนที่แบบพูดเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้พบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมเป็นอะไรต้องลอยหน้าลอยตาพูดให้มันปกติไม่ได้เหรอ
อาจารย์รู้ว่าอาจารย์นี่เป็นคนที่ช่องหนูเนี่ย
ค่ะ
ลูกเพจรอเยอะมากนะ
เอาจริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าไปถามพี่พศมาแล้วไปเมาส์พี่พศมาแล้วพี่พศเมาส์ถึงอาจารย์ฉ่ำบอกเลยฉ่ำ
ฉ่ำหรือว่าเละ
เละเลยล่ะเอาบอกเลยว่า
นายเล่าสิพี่พศเขาว่าอะไรฉันบ้าง
<laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าถามอาจารย์ก่อนนะฮะถามทุกคนหนูต้องถามเหมือนกันว่าอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ คนกรุงเทพ
เกิดแถวไหน
ภาษีเจริญ
หน้าตาเป็นคนกรุงเทพเหรอ
อ้าวทำไมอย่ามาบูลลี่นะ
ไม่ได้บูลลี่
มีใครทั้งประเทศจังหวัดไหนจะหน้าตาดีเท่าฉัน
ใช่ไหมอาจารย์มีพี่น้องกี่คนครับ
มี2 คนน้องสาว 1 คน
มีสองคน แล้วอาจารย์เรียนที่ไหนตอนเด็ก
อุ้ยทำไมต้องถามประวัติเยอะขนาดนั้นตายทำอย่างรายการจากสันติบาล
อยากรู้อ่ะ ก็เผื่อบางคนเขาไม่รู้ว่าอาจารย์เรียนที่ไหนก็อาจารย์ก็ตอบเขาไปว่าอาจารย์เรียนที่ไหน
พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ออกมาหมดแล้ว
ก็หนูอยากฟังจากปากอาจารย์ไง
เรียนประถมศึกษาตอนเรียนอนุบาล1ที่โรงเรียนนีรนาทวิทยา
อ๋อ
ภาษีเจริญอบางแค
ครับ
แล้วก็เรียนมัธยมต้นกับมัธยมปลายที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศ
อ๋อ
เราก็ไปเรียนประกาศนียบัตรการศึกษาเป็นครูปกศต้นที่วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเมื่อก่อน
อ๋อเหรอเรียนครูใช่ไหมครับ
เรียนครูแล้วก็จบปกศสูงที่วิทยาลัยครูธนบุรี
อืม
แล้วก็มาจบปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตคือเรียนติดกันมาเลย
ครับครับ
ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน
อืม
แล้วก็จบปริญญาโทที่ราชภัฏบ้านสมเด็จ
อาจารย์เรียนโทด้วยเหรอ
แล้วก็ได้ด็อกเตอร์
อาจารย์เรียนโทด้วยเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะฉันเป็นคนเรียนหนังสือนะ
ไม่ใช่อาจารย์เรียนโททำไมอ่ะหนูอยู่เฉยๆหนูก็โทรได้
โทอะไร
โทรศัพท์ <laughs> หยอกหยอกอ่ะมาได้ด็อกเตอร์ที่ไหนอาจารย์
ราชภัฏธนบุรี
อืมได้ด็อกเตอร์ที่ไหน
ทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร
ด้านอาหารใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แล้วมาเปิดอาจารย์ลงไปเปิดโรงเรียนได้ไง
เปิดโรงเรียนได้ยังไง
อ้าวอาจารย์มีโรงเรียนสอนทำอาหารนี่
ก็ใช่สิอ้าวเราก็ต้องเปิดสิเพราะเรามีระบบการศึกษาเรารู้วิธีการเราก็เขียนหลักสูตรแล้วก็ไปยื่นที่กระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
ขอเปิดเป็นวิทยาลัย
อาจารย์เก่งอาหารประเภทไหน
ทุกอย่าง
เอาที่ถนัดสิไม่ได้แบบ
เก่งมากเก่งน้อย
ไม่ใช่หมายความว่าเอาที่แบบว่าถนัดอะที่แบบ
อาหารไทย
อาหารไทย
พ่อแม่ก็ไม่อยากเราแม่เราก็
เล่าเลยเล่าเมาน้อยเมา
เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอ่ะ
อ๋อ
เราชีวิตบ้านเราก็ไม่ใช่ร่ำใช่รวยนะโก
อ่า
เราก็รู้โกตอนเด็กโกก็บอกว่าโกก็ไม่ได้สบายมาก
ครับ
คนรุ่นเราไม่มีสบายหรอกวันจนๆอะไข่ต้มนะฟองเดียวยังต้องแบ่งกินกันสองคนพี่น้อง
อืม
หุงข้าวเสร็จนะเอาน้ำข้าวไปกิน
อ่า
เปิดหม้อมานะเอาไข่ใส่น้ำปลาใส่คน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 ปิดฝาแล้วก็เอาไปดงแล้วก็กินไข่ฟองเดียวกินกันสองคนพี่น้องฉันเป็นคนหุงข้าวฉันเป็นคนเช็ดน้ำข้าว
หนูไม่เคยได้ยินคำว่าดงมานานมากนะ
ดงข้าวก็คือเอียงให้ข้าวมันละอุ
ใช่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  ละอุละอุเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือตอนเด็กหนูก็หุงข้าวแบบดง
แล้วถ้าหากว่าข้าวติดก้นหม้อแข็งแข็ง
ทำไง
คือมันดงหลายๆทีเราอุ่นบ่อยๆใช่ไหมมันไม่มีไมโครเวฟ
อ่า อ่า เออใช่ใช่ใช่
ไม่มีลังถึงมานึ่งเราก็แซะเอาไปตากแล้วก็เอามาทำข้าวตังข้าวตู
ทำให้ข้าวตัง อ่า
เอามาตำทำข้าวตูกินก็อร่อย
ก็คือก็ต้องบอกว่าคือเวลาคนไม่มีเนี่ยก็คือต้องทำทุกข้าวทุกเม็ดให้มีประโยชน์อ่ะ
มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราลำบากเรารันทดเราจนเราไม่มีจะกินเพราะคนอื่นๆเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเราสักเท่าไหร่เราจะบ่นไปทำไมอ่ะ
ใช่ อืม
บ้านเมืองก็เป็นอย่างนั้นเราก็อยู่แบบนั้นชีวิตก็เหมือนคนอื่นแล้ววันนี้เราก็มาอยู่แบบสบายขึ้นกว่าเดิมเราก็เล่าให้ฟังแต่ก็ไม่ได้เล่าเพื่อแบบขอคะแนนเห็นใจว่าฉันจะรันทดร้องค่ะไม่ต้องบริจาคนะคะนี่ไม่ได้มาขอบริจาค
ไม่ ใช่ไหมเป็นคนมีตังค์อยู่แล้วนี่เป็นคนมีฐานะ
ประมาณหนึ่ง
<laughs> อ่ะแล้วอาจารย์มาเปิดโรงเรียนแล้วอาจารย์เข้าวงการมาได้ยังไง
วงการอะไร
วงการบันเทิงอ่ะ
อ๋อฉันก็ วงการบันเทิงไม่เคยเข้าเลย
เหรอ
<laughs> ก็เริ่มต้นจากการทำรายการทีวีอาหาร
ชื่อว่ารายการ
วันเก่าๆถ้าจำได้นะรายการแรกที่ทำเสน่ห์แม่บ้าน
อ่า
ตอนนั้นมีคุณตั๊กมายุลาเป็นพิธีกร
ครับ อ่า
เราก็ไปเจอคุณแหม่มจินตลาเป็นพิธีกร
ครับ
คุณยานีจงวิสุทธ์
อ่า
รายการเสน่ห์แม่บ้านทำให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกสนุกและส่วนวันที่เราอยากทำรายการทีวีเป็นของตัวเองและอยากเป็นเจ้าของรายการทีวีเลยได้รับการเชิญชวนให้ทำงานร่วมกันกับเบกกี้ลิสาลามิดาลัสเซลน้องเบกกี้
อ่า
มาชวนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำรายการ
ช่องไหน
ชื่อรายการเดี๋ยวก่อนนะเคาะกระทะ
เคาะกระทะ
เคาะกระทะค่ะที่ช่อง 9ตั้งแต่นั้นนะคนก็ดูเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า อ่า เข้าใจไอ้เรื่องเป็นพิธีกรทำอาหารเนี่ยมันเป็นสายงานของอาจารย์อยู่แล้วไงอ้าวแล้ววงการบันเทิงเงี้ยเข้าเลยแล้วกันมาเล่นหนังหอแต๋วแตกได้ยังไง
ฉันเข้ามาเพราะความสวย
ตัดตรงนี้ทิ้ง ตรงนี้ตัดทิ้ง
<laughs> เข้ามาเพราะความสวยสวยจริงๆ
<laughs> เหรอ
ฉันก็ไม่รู้
ไอ้ความสวยเนี่ยเราต้องให้คนอื่นเขาชมอาจารย์ใครมานั่งส่องกระจกว่าฉันสวยว่ะ
ฉัน
เหรอ
เพราะว่าคนอื่นมาชมฉันก็ไม่เชื่อว่าเขาชมด้วยความจริงใจแต่ถ้าฉันชมตัวเองฉันรู้ว่าฉันสวย
อ่า อืมและ
อาจจะเป็นความสามารถมั้ง
อ่า
และอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้ใครต่อใครชอบจำกินได้ก็กินกินไม่ได้เททิ้งไป
ใช่หนูนี่แหละเอาขออาจารย์ไปเลยกินได้ก็กินกินก็ได้โยนทิ้งไปทำไมอาจารย์พูดต้องเอียงเอียงหน้าเอียงตาเอียงคอมันเป็นอะไร
ฉันไม่ได้เป็นหรอกเธอละเป็น
อาจารย์ก็เป็น
<laughs> ฉันไม่ได้เป็นดูสิเวลาพูด
ลองไปดูเนี่ยไอ้เนี่ยคนดังนั่งเคลียร์คุณเจ้าขาแล้วขีดแล้วขีดไม่รู้มีอะไรไหมขีดขีดหรือเปล่าไม่รู้
เธอรู้ไหมนั่นเป็นการทำงานของพิธีกรรุ่นโบราณของฉันคือฉันน่ะยึดกระดาษซึ่งมันเป็นสคริปต์คร่าวๆ
ทำไง ครับ
เสร็จแล้วฉันก็มาทำการบ้านค้นคว้าเพิ่มเติมถึงเวลาเสร็จกระดาษแผ่นนี้มันจะต้องกลับเข้าไปอยู่ที่ห้องตัดต่อ
เพราะว่า
เขาจะต้องเอาไปดูไงคะเทียบเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ่ายอะไรไปเนี่ยอย่างเงี้ยกล้องตั้งเงี้ยไม่ได้ตัดต่อถ่ายแล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วเขาจะไปตัดได้เหรอ
อ๋ออาจารย์ต้องบอกด้วยเหรอว่าตัดนี่ออก
ไม่ใช่บางอันไม่ได้ถามมันมีทั้งหมด10หน้ากระดาษอย่างเงี้ย80คำถามเราอาจจะใช้ไป40 50เข้าใจไหม
แล้วทำไมเวลาอาจารย์ถามไม่ต้องถามจี้ใจดำเขาถึงถามให้เป็นประเด็นถามให้เขาเกลียดขี้หน้าถามให้เขาแบบว่าอยากกระโดดถีบอาจารย์เนี้ย
ไม่มีคิดไปเองทั้งนั้น
มี เยอะหลายคนอ่ะ
ไหน คำถามไหนว่ามา
อย่างหนูไปนะอาจารย์ถามว่าเธอไปขาย cactus หลอกคนนู้นคนนี้มันจริงหรือเปล่าคือพูดไปเรื่อยแล้วสุดท้ายก็ลงประโยคด้วยจริงหรือเปล่าคะ
เนี่ยก็ไปซื้อ cactus จากสวนชาวบ้านเข้ามาต้นละบาท2 บาทแล้วก็มาขาย100 200ขี้โกงอย่าไปเชื่อมันอ๋อไอ้คำถามแบบนี้เป็นคำถามที่น่ารักเธอต้องขอบคุณฉัน
น่ารัก
อ้าวโก๊ะตี๋จะได้ไปโอกาสพูดอยู่ๆโก๊ะตี๋จะยืนมาถึงเสร็จนะคุณผู้ชมคะโก๊ะตี๋ไม่ได้โกหกใครนะคะโก๊ะตี๋ไม่ได้หลอกใครนะโก๊ะตี๋ขาย cactus นะคะยังไง อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราถามโก๊ะตี๋มีคนเขาบอกว่าเธอเอา cactus ไปขายโก่งราคาเขาว้าจริงเหรอ
อ๋อ
อาจารย์ไปเอาคำพูดมาจากไหนก็ไม่เคยอย่างเงี้ยดูดี
ก็ได้ declare
ดูดีเป็นการถามเพื่อให้คนตอบมีโอกาสตอบ
แต่หลายๆคนนะเขาหมั่นไส้อาจารย์อาจารย์นี่รู้ไหมว่าอาจารย์มีคนจองกฐินอาจารย์เยอะเหมือนกันนะ
เอาเหรอ
ใช่อย่าพลาดมันนะ
เอาเหรอคะ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะเป็นกฐินแบบมีตังทอดละกันอย่าสามัคคีรวมกันมานะคะ
<laughs> อาจารย์มีลูก2 คนใช่ไหม
ใช่ทำไมต้องถามเรื่องครอบครัวไปถึงเรื่องครอบครัวเนี่ยเฮ้ย
ก็อยากรู้ว่าหนูก็ไปโรงเรียนอาจารย์หนูก็เห็นไง
ก็ไม่ต้องถามก็ได้นะเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากออกสื่อไม่อยากปรากฏตัว
ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรก็ถามไม่เฉย
ไม่เป็นไรแล้วเมียโก้อะไรอยู่ไหนอ่ะ
ก็ อยู่เนี่ยอยู่
เอาเหรอ
เมียก็อยู่ทำไมอ่ะ
เมียกูก็อยู่บ้านกู
<laughs>
อาจจะถามอะไรอีกไปถึงบ้านแล้วนะ
อ่า อ่า
รายการนี้มันรายการอะไรวะ
รายการครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่รายการครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตอาจารย์เคยร่วมแสดงหนังกับหนูจำได้ไหมว่าหอแต๋วแตกภาคแรก
ภาคแรกใช่ไปอยู่ที่ป่าช้า
ตรงแถว
สุพรรณ
ไม่ใช่ถ่ายป่าช้าสุพรรณแต่ว่าถ่ายยี่หอเนี่ยถ่ายแถ
โอ้น่ากลัวมากใช่ไกลมาก
วนี้ลำลูกกาแถวคลองหลวงเนี่ย อาจารย์นึกยังไงนะฮะไปตบปากรับคำคุณพจน์อานนท์เขามาเล่นหนังเรื่องหอแต๋วแตก
ฉันไม่รู้ว่ามันจะลำบากลำบนแค่ไหนเกิดมา
เว็บแรกเขาโทรไปเอาเว็บแรกก่อนเอาเว็บแรกอ่า
ว่าเราก็โทรไป ก็ให้เด็กโทรไปพี่พจน์เขาไม่ได้โทรหรอกอาจารย์
อ่า อ่า
อาจารย์จะรับเล่นหนังไหมเอาเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยฉันสวยขนาดเล่นหนังได้เหรอ
มัน ใช่ไหม
ฉันจะได้บทอะไรอาจารย์จะเป็นน้องของ
พี่ลง
พี่ลงในเรื่องเนี่ยมีโก๊ะตี๋ด้วยมีพี่เอกชัย ดังๆทั้งนั้นเลยนะ
เออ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 
ฉันคงจะแบบแจ้งเกิด
อืม
เนี่ยพิธีกรก็ทำแล้วโรงเรียนก็ทำแล้ว
ถามที่อาจารย์หอแต๋วแตกนี่เป็นหนังเรื่องแรกเหรอ
เรื่องแรกในชีวิตเลย
ไอ้ย่า
จริงแล้วฉันก็ไม่เคยรับเล่นหนังให้ใครอีกเลยเป็นคุณพจน์อานนท์เท่านั้นเพราะฉันมีความรู้สึกว่าคุณพจน์อานนท์เขาปั้นเด็กดังหมด
เออ อ่า
ฉันก็เลยคิดว่าถ้าพจน์อานนท์หยิบฉันขึ้นมา
อ่า
ฉันต้องเกิด
ดูดีๆเขาหยิบหรือเขาเขี่ย
หยิบ
หยิบ
ตอนนั้นใจกูคิดว่าหยิบ
อ๋อไม่ใช่เขี่ยนะ
ไม่
เออ
แต่พอไปถึงหน้างานไกลขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เออคิวแรกสุพรรณใช่ไหมเออคิวแรกไอ้ที่ขี่ปลาขี่ถูกว่า
ใช่ ไม่คิวแรกเนี่ยคือตะละแม่กะยายหย่องยองยองอะไรนั่นน่ะอีตอนนั้นน่ะ
fitting อ่า เออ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 
โอ้โหนั่งยุงก็กัดเกิดมาก็ไม่เคยใส่ชุดสบงสบายชุดไทยโอ้โหทรมานมากยุงกัดกัดแบบโอ้โหเกิดมาไม่เคยเจอโอ้โหเล่นหนังทำไมมันต้องทรมานขนาดนี้
อ่า <laughs> จริง มันก็เป็นชีวิตจริงไงเราก็ต้องไปอยู่สถานที่จริง
ก็ใช่ไงก็เราก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่มีใครบอกนัดเราไปเราก็รีบไปไปเสร็จกว่าจะแต่งหน้ากว่าจะเอาวิกใส่กว่าจะ fitting กว่าจะลองเสื้อ
วันหนึ่งเปลี่ยน
ไม่เอาละเปลี่ยนอีกแล้วพี่พจน์มา
วันหนึ่งเปลี่ยนวิกเกียน
พี่พจน์มาไม่เอา
อ่าเออเออ
อันใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็นั่งไปจนถึง 4-5 โมงเย็นเอากินข้าวโอ้โหกลิ่นปลาร้าหึ่งมาเลยทั้งกอง
เออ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 
นั่ง 3 ทุ่ม
อ่า
ถึงค่อยเริ่มเซต
ที่ละ
เที่ยงคืนเอาละค่อยๆนั่งยุงก็กัด
เออ
โอ้โหนี่จะหมดแรงแล้วนะ
แต่ตอนนั้นอาจารย์ก็ยังสาวๆแหละใช่ไหมยังไม่ได้ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นยังสาวๆใช่ไหม
ฉันต่างจากตอนนั้นเยอะเหรอ
ก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าด้วยสังขารเนี่ย
ไม่ก็ไม่มีเลยขอโทษนะคะเข้าไปเพลย์ดูย้อนหลังนะคะภาพยนตร์หอแต๋วแตกภาคหนึ่งกับภาคนี้ตอนนี้ดูสดใสและดูหน้าเด็กลง
อ่า อ่า แล้วพอรู้แล้วรู้การทำงานแล้วหนังคุณพจน์อานนท์มาถึงต้องมานั่งรอเปลี่ยนวิกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเดี๋ยวให้ลบหน้าเดี๋ยวให้เติม
นี่พูดทำไมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันอยากลืมตลอดชีวิตเลยอ่ะอ๋อฉันยังต้องกลับมานั่งจำมันอีกแล้วตอกย้ำอะไรคือเล่นหนังเรื่องแรกเสร็จนะ
<laughs> อ่า
คอยดูนะชาตินี้กูจะเล่นเรื่องเดียวกูจะเล่นเรื่องเดียวกูไม่เล่นอีกแล้ว
<laughs> แล้วสักพักพอภาคสองติดต่อมา
ภาคสองมา
อาจารย์ เนี่ยกระแสดีมากเลยนะเขาบอกว่ายังไงเจ๊การ์ตูนก็ขาดไม่ได้
ก็ใช่เขาเป็นน้องสาวพี่ลงไงยังไงมันก็ต้องเล่นใช่ไหม
เออ ขาดไม่ได้อาจารย์มาหน่อยนะ
โอเคคิวไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะใช้ต่อสำคิว
แล้วก็ให้เงินกูน้อยเหมือนเดิมใช่ไหม
<laughs> ใช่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 
อ๋อเหรอโอเคไปไม่อยากเสียเพื่อนในวงการน่ะ
แต่แล้ว เอ อเข้าใจเข้าใจไอ้เสียไม่เสียหรอกแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าด้วยอาจารย์เนี่ยวัยก็38ใช่ไหม ก็คือก็เยอะแล้วแหละนะเยอะแล้วแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า <laughs> ช็อตหลังๆเนี่ยเรื่องพี่พศอาจารย์ก็แอบไปนั่งอยู่แล้วพี่พศเขาเหมือนแบบนินทาอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะแล้วเขาไม่เห็นว่าอาจารย์นั่งอยู่ใช่ไหม
เขาก็นินทาฉัน
เออว่า
ฉันก็นินทาเขา
เออ
มีอยู่วันหนึ่ง
เออเล่าสิ
ก็เขาก็บอกว่ามาเช้านะ
เช้าหน่อยเช้าหน่อย
ฉันบอกเอามาเช้าหน่อย9 โมงฉันก็ลงรถ
โอเค
โอ้โหยังไม่เห็นมีใครมาเลย
เออ
มันเป็นตึกที่เล่นหนังผีตึกนั้นนะ
อ่า
พอนั่งไปสักพักหนึ่งอ๋อพี่เอกมา
อืม
ช่างก็ยังไม่มาอาจารย์มาแล้วเหรอพี่เอกเขานัดเช้าใช่เขานัดผมเช้าเหมือนกันเลยอาจารย์ทำไมป่านนี้มันยังไม่มาเหรอเอ๊ะพดมันอะไร
อ่า เออ ช่างหน้าช่างผมไม่มาเลยเออ
ไม่มีมา พอคุยกันแป๊บหนึ่งลงมารถไปคันหนึ่งละ
เออ
สำล้อช่างแต่งหน้าลากกระเป๋าอ๋อช่างกูมาแล้ว
เออ มาแล้ว
เปล่าไม่ใช่
ฮะ
ช่างพี่ลง
อ่า
แต่พี่ลงยังไม่มา
ยังไม่มา
นั่งไปสักครู่ช่างกูมาแน่ช่างพี่เอก
เออ อ่า
ช่างกูยัง
อ่า
ก็นั่งรอดูเขาแต่งหน้าไปสักพักหนึ่ง
ระหว่างนี้เนี่ยที่นั่งรอเนี่ยโกะยังไม่มานะ
ก็ไม่มาก็ไม่มา
ลงยังไม่มานะ
ไม่มา
อ่า
อ้าวกินข้าวเที่ยงตามเวรตามกรรมเพราะกองเขาก็มีกับข้าวกัน
อ่า โอเค กับข้าวดี
ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็นั่งรอนี่ตั้งแต่9 โมงนะ
เออเออ
นั่งรอพอสายหน่อยช่างกูมาแล้ว
เออ
แต่เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งนะเป็นช่างเดียวกับที่ต้องแต่งพี่ลง
อ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวรอพี่ลงก่อนเพราะพี่ลงเข้าฉากก่อน
อ๋อ
อ๋อ แล้ว
พี่ลงเข้าก่อนแต่มาทีหลังเรา
แล้วกูก็ถามแล้วทำไมต้องนัดกูมาแต่เช้า
เออเออ
ใช่ไหม
เออ
เราก็ไม่เป็นไรก็นั่งไปพอแต่งพี่ลงเสร็จพี่ลงก็ไปฟิตวัดก็วุ่นวายไปหมดเลยกูก็เริ่มวาดหน้าเอากาวยูหูมาทาคิ้ว
เออเออ เออลบคิ้วก่อนลบคิ้วก่อน
เริ่มลบเริ่มทำอะไรไป
เพราะเราอายุเยอะคิ้วเริ่มงอกเริ่มงอกยาว
พอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บยังไม่ทันจะทำอะไรเลยนะ
อ่า
กินข้าวเย็น
เออ
พี่พศก็มาแล้วก็ใครก็มาก็เริ่มกินข้าวเย็น
เออ
พอกินข้าวเย็นเสร็จ
เฮฮาปาร์ตี้ก็อ่ะ
ฉันไม่เป็นไรนี่กูมาตั้งแต่9 โมงนะ
โอเคโอเคโอเค
นี่5 โมงเย็น6 โมงแล้วนะ
ยังไม่ถ่าย
ไม่เป็นไรยังไม่ได้ถ่ายกูยังไม่ถ่ายยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
แต่โอ้ยยังไม่ได้แต่งหน้าด้วย
วิกยังไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่
โอเคโอเค
ก็เริ่มแล้วทำท่าจะดีขึ้นแล้วข้างบนเขาก็เริ่มถ่ายเหมือนประมาณมาวิ่งวิ่งวิ่งกันละ
เออเออ อ่า
ประเดี๋ยวพี่พศลงมาทำไมใครเขียนคิ้วให้อาจารย์แบบนี้
ทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนคราวที่แล้วนะมึงต้องดูดีๆ
เอาเขาก็แต่งให้อาจารย์อย่างเงี้ย
ลงหน่อยแล้วสีหน้าไม่ได้
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวอาจารย์ต้องวิกทรงนี้ให้มันรับกันเนี่ยพวกมึงต้องดูสิเสื้อผ้าหน้าผมมันต้องเซตเดียวกันเขาด่าแม่ผู้หญิงคนอีตัวเล็กๆชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ เออ เออเออ อ่าอ่านั่นแหละ
ก็โดนประจำคนนั้นนะไม่เป็นไรพอแต่งหน้าเสร็จอะไรเสร็จแต่งเสร็จแล้วนั่งรอเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวเขาลงมาเรียก
อ่า เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วระหว่าง
ไม่เอาเปลี่ยนวิกอีก
เอา
ไม่ชอบ
มันไม่เข้าไงเออ
ไม่เข้าเขาหยิบมาใหม่เลยแล้วเขาก็ด่าด่าด่าทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้หาอย่างนั้นอย่างนี้
เออเออยังไง <coughs> ด่าถ้าผม
แต่ช่างผมแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าคือกูผิดหรือช่างผมผิด
เออ <laughs>
เราก็นะโอเคค่ะ
โอเค
5 ทุ่มแล้ว
เออ
ยังไม่ได้ถ่าย
มากี่โมงมากี่โมง
9 โมงเช้า
9 โมงเช้าโอเค
ทีนี้ยังไม่ได้ถ่ายเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้แท็กมันถ่ายต้องซ่อม
ยังไง เออ ถ่ายไม่ได้ไง
ต้องรอไอ้แท็กมาซ่อมขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าถ่ายแท็ก
เออ
ตั้งแต่เย็น2 ทุ่ม
เออ
จน5 ทุ่ม
เออ
ฉันก็เดินขึ้นไป
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าฉันน่ะอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ฉันก็บอกว่าตกลงฉันจะถ่ายไหมอาจารย์ขึ้นมาอาจารย์ก็ถามว่าจะถ่ายไหมถ้าไม่ถ่ายก็จะกลับแล้ว
อ่า
มึงบอกเขาเลยให้เขากลับไปเลย
กลับมา
ฉันยืนอยู่ฉันก็ได้ยินก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคนทั้งตึกเขาก็มองเราอะกูกลับก็กลับก็ลงมาเสร็จถอดออกหมดเลยนี่กูมาตั้งแต่9
คือ
โมงกูยังไม่ได้ถ่ายนะเสร็จแล้วก็บอกเอาค่าตัวกูมาด้วยวันนี้กูมาทั้งวันเขาก็เซ็นรับกูจะไม่มาแล้วนะ เสร็จแล้วเขาก็โทรไปหนังมันถ่ายไปครึ่งเรื่องพรุ่งนี้มานะ
เอออาจารย์ มาอีก
ก็ต้องมา
ก่อนลงมา แต่ไอ้ช็อตเนี้ยคือเรื่องอาจารย์เขาก็บอกว่าไปถามพี่พจน์ที่เนี่ยอาจารย์จะได้ถ่ายกี่โมงเนี่ยเด็กมันก็เดินขึ้นกระไดมาจำได้อาจารย์ก็เดินตามหลังมา
กูไม่ว่าอะไรแต่เขาชอบเขาพูดเป็นทำนองว่ากูเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าการถ่ายหนังน่ะมันต้องเป็นแบบนี้ก็กูจะเข้าใจไหมล่ะหนังเรื่องแรกในชีวิตกูอะ
อ่า อ่า <laughs>
แล้วเขาเป็นผู้กำกับคนแรกในชีวิตฉันนะ
ใช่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 แต่ว่าเอาจริงๆพัก
อ๋อ ฉันไม่โกรธเขาหรอกจนเดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธพี่พจน์เขาก็ไม่โกรธอาจารย์หรอก
เอาจริงเหรอ
จริง
มึงคิดมึงบอกเขาด่ากูฉ่ำเลยไง
หนูเมาหนูหยอกเล่นหยอกอาจารย์เล่นเขารักจะตาย
มา
จริง
รักจะตาย
เขาไม่รักยังไงอะภาคสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ไม่ว่างใช่ไหมคิวที่แบบว่าไอ้หอแต๋วแตกแหกสามประโยชน์อะเออ
ฉันจะพูดอะไรให้ฟังนะฉันก็ไม่อยากพูด
พูดเลย
ตอนแรกก็โทรมาแล้วก็รับปากกับพี่พศไหว้กันดิบดีว่ากูจะไปเล่นให้เขา
เออ เออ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 
เดี๋ยวอาจารย์แก่แล้ววิ่งไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ตายเขาพูดแบบนี้เขาบอกโอเคโอเค
โอ้ปากมันร้ายนะพี่พจน์เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเข้าใจครับ
ปากจัดปากจัดปากจัดกว่าอาจารย์เยอะเลยอะ
มา ทีมงานเขาก็โทรมา
เออ
อาจารย์พี่พศได้ไปแล้วกูแล้วส่งคิวมาแล้วกัน
เออ
เอ๊ะกูก็นั่งรอไม่มีส่งคิว
เออ
อ๋ออีก3 วันนะอาจารย์จะต้องไปฮะมึงมาบอกกูแบบนี้แล้วกูจะไปยังไงกูมีงานของกูกูมีงานประจำ
มีงาน เออ
แล้วใช่กูวิ่งยังไงมึงไม่บอกกูกูจะได้ไปขยับเขาขยับคิว
เออ บอกก่อนก็ขอเขาได้
ทำแบบนี้ ไปไม่ได้
เออ
พอพูดไปไม่ได้เท่านั้นนะครั้งหนึ่งครั้งที่สองเอาอีกแล้วมึงก็นัดแบบนี้อีกแล้วอีก2 วันมึงไม่เอาคิวมาเลยมึงมาคุยเรื่องนี้กูเล่นกี่คิว
เออ อ่า
ใช่ไหมถ้ายังไง
มีประมาณไหนบ้างวันไหนบ้าง
ก็ไม่มีทางครึ่งวันฉันจะรับงานอื่นก่อนก็ไม่ได้หนัง
ทั้งวัน
ทั้งวันต้องให้เขาแล้วเผลอๆวันรุ่งขึ้นก็ไม่ได้ด้วยถ้ากูต้องกลับตี 4 ล่ะ
เพราะลากไงลากไง
ใช่ไหมเพราะคิวหนึ่งของเขาเนี่ยคือ24ชั่วโมงหรือ36ชั่วโมง
เออ <laughs> ใช่
มันไม่มีข้อตกลงแต่ฉันรักเขาฉันก็รับงานปรากฏว่าฉันก็เลยไม่ได้เล่นฉันก็เลยได้ข่าวว่ามีคนมากระซิบ
เออ เอาว่า
ไม่ต้องไปเล่นแล้วนะอาจารย์พี่พจน์เขาไม่เอาอาจารย์อีกแล้ว เขาโกรธกูมากเลยเหรอกูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนะมีแต่เด็กเขาโทรมาหา
ไม่ได้
อ๋อฟัง
เออ
อ๋อบทอาจารย์ตายไปแล้วเจ๊การ์ตูนตายไปแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องมาอีกเลยในเมื่อไม่เล่นก็ให้มันตายห่าไปเลยจริงเปล่าโก้จริงเหรอเจ๊การ์ตูนตายไปแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ <laughs> อาจารย์จะอธิบายให้ฟังคือเรื่องของเรื่องเนี่ยหนูว่ามันเป็นที่ว่าพอเด็กสื่อสารอาจารย์มันก็อาจจะไม่เข้าใจเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่เหมือนเราสื่อสารกันตรงๆอ่ะ
กูเข้าใจเขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจแต่เขายังรักอาจารย์เหมือนเดิมเขาบอกเขารู้ว่าด้วยร่างกายของอาจารย์เนี่ยไม่ไหวเขาเข้าใจแต่
อ๋อเหรอ กูไม่ได้พูดนะว่ากูไม่ไหวแต่
อาจารย์อย่ามาหมอนรองกระดูกอาจารย์ยังบอกให้หนูฟังเถียงสิ
ก็รักษาแล้วนะ
นี่ไงแล้วตอนนั้นอ่ะโอ๊ยพออาจารย์ไม่ไหวนะจะให้อาจารย์มาวิ่งตีหนึ่งตีสองเนี่ยหมอนกูก็แก่แล้วฮะ
อ้าวก็ตอนแรกไม่ได้พูดนี่มึงไม่เห็นแล้วให้กูไปวิ่งในป่าช้าหลบระเบิดไอ้เหี้ยกลิ้งโกโลโกโลอายุ70เดี๋ยวก็ได้เอาศพกลับมาหรอก
ทำยังไงเนี่ย
ก็ต้องบอกก่อนไหมว่าบทมันเป็นยังไงไหม
ใช่อ้าวแล้วมันมีบทเหรอถ่ายพี่พจน์มากี่ภาคพี่พจน์มีบทเหรอ
ก็ไม่มี ไงก็คิดอะไรได้ก็ทำเที่ยวนี้ก็ไม่กล้าเสี่ยงแล้วไหมล่ะ
เออ ใช่
อยู่ๆก็อย่างก็อยู่ไปขี่จรวดอย่างเงี้ยบ้าป่ะ
ปลาคิก
ขี่ประหลัดขี่วิ่งอยู่กลางป่าช้ากลางดึกอย่างเงี้ยไม่ใช่หรือเปล่า
เขานึกอะไรได้เขาก็เอาตอนนั้นแหละแต่เข้าใจแหละคืออยากจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานแต่เรื่องของเรื่องก็คือภาคล่าสุดเนี่ยหอแต๋วแตกแขกสมยศเนี่ย
สนุกมากใช่ไหม
ปิดตัว
ทำไมอ่ะ
อาจารย์แล้ว
อ๋อกูรู้เขาเพราะเขาให้บทอาจารย์ตายไปแล้วแต่เธออย่าลืมนะเจ๊แต๋วก็เคยตายแล้วอยู่ในตู้เย็น
ตาย ใช่ เออ
แล้วเขาก็ไปเอากลับมาใหม่
เออ
ตายแล้วพี่พจน์โทรมาด่า
ใช่ป่ะรับก่อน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 
ไม่ได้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 
รับก่อนรับก่อนคุยก่อนคุยก่อน
ไม่รับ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 
ไม่รับเลยเหรอ
โปรดส่งข้อความมาหาฉัน
เอ้ยน่ารักไม่ใช่แต่อันนี้เรื่องจริงนะไม่มีใครตายจริงในเรื่องหอแต๋วแตก
ใช่ประเดี๋ยวเขาก็อาจจะแบบว่าเอาโก๊ะตี๋ออกมาจากชักโครกแล้วให้โก๊ะตี๋ดึงฉันออกมาก็ได้เอาลากเจ๊แต๋วออกมาซิอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ เออ คือมันเกิดได้ตลอดเวลาเจ๊แต๋วเคยตายไหมเคยตาย
เจ๊แต๋วเคยตายอยู่ในตู้เย็นเคยตาย
อีแพนเค้กเคยตายไหม เคยตายเป็นผีแล้วเดี๋ยว
แพนเค้กเคยไปเกิดแล้วด้วยยังไปดึงกลับมาเลยเขาเอาไปผิดตัว
เออ เออใช่ไหมล่ะนี่อาจารย์เป็นพยานได้
<laughs> พยาน
โอ้โตแหมภาคสุดท้ายนะเล่นกะดราม่าเลยฉากสุดท้าย เจ๊การ์ตูน เจ๊มดดำเจ๊แต๋วเธอต้องขี่ประหลัดขิกมาแต่งเป็นแบบเป็นเหมือนไอยูนิคอร์นป่ะบนดาดฟ้าร้อนๆอาจารย์ก็กำลังจะดราม่าจบ งอนกันหนูปิดตัวแล้วฉากปิดตัวแล้วไม่มีแล้วแพนเค้กแพนเค้กไม่มีแล้วแต่พักหนึ่งพอไปเสนอนายทุน
ต้องมีแพนเค้ก
ต้องมีแพนเค้ก
กลับมาคุยกับโก๊ะต่ออีก
ฮัลโหลโก้มาเล่นหนังให้พี่หน่อยนะเรื่องอะไรหอแต๋วแตกกันแหละอ้าวพี่บอกหนูปิดตัวอีแพนเค้กไปแล้วนี่อ๋อเดี๋ยวทูตเขาจับผิดตัว
เพราะฉะนั้นฉันก็อาจจะเกิดใหม่ได้
คือ แน่นอนเกิดได้ตลอดเวลา
แต่ฉันว่าไม่แล้วล่ะพี่พจน์คงไม่สร้างหนังแบบนี้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้เขารวยแล้วเขาอาจจะสร้างหนังฝรั่งแล้วก็โกอินเตอร์ก็คงไม่เห็นกับ
อืม
พวกบรรดาดาราข้างถนนแบบพวกเราแล้วไหม
ถ้าเป็นแบบเป็นหนังเดี๋ยวถ้าพี่พจน์ไม่ทำเดี๋ยวหนูทำเอง
เหรอ ถ้าโก้ทำฉันยินดีรับเล่นเลย
หนูให้อาจารย์เป็น ได้ไหมเล่นนะ จับมือ เป็นหนังซีรีส์วายนะ ซีรีส์วาย
และฉันจะต้องเสียตัวด้วยไหม
ก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นภาพยนตร์อยู่นี่มันก็ต้องเล่นสมจริงสมจังอ่ะ
เหรอแบบ
โอเคหรือเปล่า ต้องโทรปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องทำจริงเลยใช่ไหม ตกลงเลย <laughs> โอ๊ยตายแล้วตากล้องหัวเราะอยากเล่นด้วยเลยสิกูรู้
ชอบหลานชาย
เออ
ขอบคุณอาจารย์มากคืออยากจะบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่หนูเคยได้ร่วมงานกับอาจารย์อาจารย์เป็นคนที่น่ารักกับหนูเสมอนะครับอาจารย์เคยส่งเค้กวันเกิดจำได้เลยนะฮะเค้กทุเรียนมาให้หนูทุกปีหลังๆมา10
ค่ะ
กว่าปีไม่มี นะฮะเมื่อก่อนเคยส่งให้ทุกปีแหละวันเกิดก็เหรอ31 ธันวาเดี๋ยวอาจารย์ส่งทุเรียนมาให้นะแต่หลังๆมาเข้าใจแหละว่าด้วยหน้าที่การงานเขาไปทำงานช่องใหญ่ช่องโตไปเป็นพิธีกรหลักและแบบเรตติ้งดีๆเขาก็คงไม่นึกถึงตลกต๊อกต่อย
กูไปแล้วนะมึงพูดต่อไปนะ
ไปไหนแล้ว เดี๋ยววันหลังหนูจะพาน้องกวาง
ไปเที่ยว
ไป
ไปหาอาจารย์
ภรรยาหนูเนี่ยเขาอยากทำกับข้าวเป็น
ค่ะ กับข้าวไม่ได้สนใจทำเองก็ได้แต่เสียดาย location เสียดายความสงบร่มรื่นของฟาร์มแคคตัส ฉันคิดว่ามีร้านกาแฟไอศครีมมีเบเกอรี่แล้วเค้กทุกอย่างเป็นทรงแคคตัสหมดที่นี่จะเป็นที่พักผ่อนที่ดีมากต้นไม้แบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะในกรุงเทพ
เหรอ ครับ
ใช่
อาจารย์อยากให้หนูทำใช่ไหมอนาค
อยากให้ทำและถ้าวันไหนโก๊ะตี๋ทำอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมายืนทำขนมกับน้องกวางที่นี่
ตก็คง เอ้ ยน่ารักมาก
มาเปิดเลยแล้วก็ต้องบอกกับทุกคนนะคะโก๊ะตี๋
น่ารักมากเดี๋ยวนะ สัญญาพี่กวางอ่ะ
กวางไปไหน
พี่กวางมานี่ก่อนอาจารย์สัญญาแล้ว
กวางมานี่แล้วกวางมานี่
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ได้มารายการครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ อาชีพรายการครั้งหนึ่งในชีวิตเหรอ
นะ ครั้งหนึ่งชีวิตคือหนูจะเชิญคนที่เคยเขาเรียกเคยผ่านเข้ามาในชีวิตหนูอะ
อ๋อเหรอ
ช่วงเวลาชีวิตหนึ่งช่วงเล็กๆช่วงสั้นๆช่วงอย่างอาจารย์เนี่ยเคยอยู่ในช่วงหนึ่งที่ทำหนังด้วยกัน
อ๋อ
และพอเรารู้จักกันหนูก็เคยไปโรงเรียนอาจารย์อาจารย์ก็สอนหนูทำนู่นทำนี่
ใช่ใช่ ก็มาสอนนวดหน้ามาทำครีม
ใช่ใช่
มาหลอกขายโน่นขายนี่แล้วฉันไม่ซื้อเขาอะ
ใช่ครับก็อาจารย์เป็นคนใจดำไง <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากวันนี้ก็
โอเคค่ะ
คงจะสมใจนะฮะลูกเพจทุกคนนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโก๊ะตี๋ขอบคุณนะคะ
วันนี้อาจารย์มารายการทั้งทีไม่มีอะไรจะให้นะ ไม่มีอะไรจะให้ไง
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะให้หนูบอกไปแล้วไม่มีอะไรจะให้
ค่ะ ค่ะไม่ให้ก็ไม่เอาจะขโมยก็ยังไม่ให้เลยบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ